เขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหม เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่สำรับนี้นะคะ จะตอบคำถามเราว่ายังไงนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ เรามาเช็คพลังงานนะคะของคุณก่อน The Star นะคะ 10 ดาบ 9 ไม้ พลังงานของคนราศีกุมค่ะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ แล้วก็คนธาตุไฟนะ คือตัวตนของคุณน่ะ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนที่มีจินตนาการนะคะ เป็นคนที่มีความหวังในตัวเองเยอะมาก เป็นคนที่ไม่เคยหมดหวังเลยนะคะ ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลานมาก็ลุกได้ทุกครั้งเลยนะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งชีวิตของคุณนะคะ จะเจอกับความผิดพลาด เจอความผิดหวัง เจออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนมันจะท้อแท้ในใจอะ แต่คุณก็ยังสู้ สู้ไม่ถอยด้วยนะ พลังงานออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ในพลังงานฝั่งของคุณน่ะ เพราะบีเห็นไพ่10ดาบ แล้วบีเห็นไพ่9ไม้ของคุณ บีบอกได้แล้วว่า คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอยจริงๆ แล้วคุณก็ไม่ได้หวั่นด้วยนะ ไม่ได้หวั่น ไม่ได้กลัว ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ว่ามันจะมีอะไรนะคะ ที่มันจะ ทำให้คุณรู้สึกกับว่ามันต้องเสียใจซ้ำสองอะ คุณไม่เคยคิดเลย คุณแค่รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณต้องทำ แล้วคุณก็ต้องทำมันให้ดี คุณไม่กลัวว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง นี่คือตัวตนของคุณนะคะ แล้วมาดูในฝั่งของเขา มาดูพลังงานของเขานะ 7ดาบ อัศวินถือดาบ The Emperor นะคะ พลังงานของคนธาตุลม พลังงานของคนราศีเมษ ใบนี้เป็นเด็กถือดาบนะ บีมองผิดนิดนึงนะคะ ดูเขาเป็นคนที่ เงียบๆนิ่งๆ เป็นคนที่ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ให้กับคุณได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาสักเท่าไหร่ แล้วด้วยความที่เขาเป็น The Emperor นะคะ มันก็จะมีความอีโก้ในตัวเองนะคะ มีความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งเนาะ เพราะว่าดูเหมือนตำแหน่งหน้าที่การงานของเขานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดที่มีผู้ใต้บังคับบัญชาเยอะนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำงานอยู่ในองค์กรใดๆก็ตามเนาะ มันดูเป็นอะไรที่น่าเกรงขามนะคะ ในฝั่งของเขาเนี่ย แล้วมันดูเหมือนเขาเองอะค่ะ ก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องของความรักด้วยนะ เพราะว่าไพ่เด็กถือดาบใบเนี้ย มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะโสดมานะคะ น่าจะโสดมาพอสมควร แล้วก็มาเจอกันกับคุณน่ะ แล้วการได้มาสนทนากันได้มารู้จักกันระหว่างคุณกับเขา มันเหมือนดูเป็นการเริ่มต้นนะคะ เป็นการเริ่มต้นเส้นทางความรักของเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาเองก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ตัวตนที่แท้จริงให้คุณได้เห็น ซึ่งถามว่าแล้วกับคนอื่นล่ะ เขาเปิดเผยไหม ไม่นะคะ กับคนอื่นเขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนให้ใครได้เห็น แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่รักคนยาก นะคะ เขาเป็นคนที่เนียบนะคะ เป็นคนเนียบ เป็นคนแบบเคร่งขรึมอยู่ตลอดเวลานะคะ หน้านิ่งๆนะ ดูดุดุอะค่ะ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่อบอุ่นนะ เขาเป็นคนอบอุ่น เป็นคนรักครอบครัวนะคะ นี่คือพลังงานของเขา แล้วมาตอบคำถามกันนะคะว่าเขานะคะ คนนี้เนี่ยรักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหม เพราะถ้าเราอิงจากพลังงานหลักของคุณอะ ที่บีพูดไปใช่ไหมว่าเวลาคุณทำอะไรคุณไม่สนว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงคุณก็ยังทำใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยเรื่องของความรักมันก็จะเป็นแบบ คุณก็รักเขาโดยที่คุณก็ไม่ได้สนนะคะว่าสุดท้ายแล้วระหว่างคุณกับเขามันจะเป็นยังไง เพราะว่าคุณแบบรักเขาจริงๆนะคะ ถ้าอิงจากพลังงานของคุณอะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เรามาดูคำตอบกันเนาะว่าเขารักคุณเหมือนที่คุณรักเขาไหม The World นะคะ ว้าว Justice นะคะ 9ดาบ ว้าว 10ถ้วย พลังงานมาดีมากเลยนะ บีน่ะสะดุดตั้งแต่ตรงนี้ละ คือบีเห็นไพ่ The World ใบนี้ใช่ไหม มันก็บ่งบอกถึงความที่แบบเขาเองก็รักคุณมากอะ เขามองว่าคุณคือโลกทั้งใบของเขานะ แล้วพอมาเจอไพ่ Justice เนี่ย มันทำให้บีรู้สึกว่าความรักที่เขามีให้กับคุณอะ มันเป็นความรักที่มั่นคงมากๆเลยนะ ราชาถือไม้แล้วก็เดอะซันนะคะ แน่นอนนะคะ คือไพ่ดีมากๆเลยนะทุกคนแบบ คือว่า2ใบเนี้ย มันทำให้บีรู้สึกถึงพลังงานดีๆที่เขาส่งให้คุณแล้วอะพอเราเปิดครบ6ใบอะค่ะ พลังงานดีทุกใบเลย นะคะ10ถ้วยเนี่ยก็ชัดเจนนะคะว่าเขาก็รักคุณเหมือนที่คุณรักเขามากๆนะคะ คือความสัมพันธ์นี้นะไม่ว่า ในณเวลานี้นะ คุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ เป็นครอบครัวกันก็บอกได้เลยว่าตัวของเขาเองมีรักที่มั่นคงให้กับคุณ นะคะ ความถูกต้องความชัดเจนอยู่ที่คุณ เขามีความซื่อสัตย์ให้กับคุณ เขามีความรู้สึกว่าเขาก็ต้องการให้คุณเป็น The Sun นะคะ เป็น The World ของเขาเนาะ เป็นแสงสว่าง เป็นความอบอุ่นนะคะ เป็นความสดใสในชีวิต เป็นแรงบันดาลใจ เป็นกำลังใจนะคะ คือเขาเองนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เขามองคุณแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คำตอบ มันคือการที่เขาเองก็รักคุณเหมือนกับที่คุณรักเขาเลยนะคะ แล้วมันอาจจะเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าบางครั้งเนี่ย เขาอาจจะดูนิ่งๆ เขาอาจจะดูเฉยๆใช่ไหม เขาอาจจะดูเหมือนไม่แคร์ไม่สนใจ อาจจะพูดทำร้ายใจ แต่อันที่จริงแล้วอะค่ะ อย่างที่บีพูดไปแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ดูดุๆสักหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่รักครอบครัว เขาเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เขาเองอะค่ะ บางครั้งเนี่ยพูดไปอะมันก็ไม่ได้คิดทบทวนดีๆก่อนที่จะพูดสักเท่าไหร่นะคะ บางทีเราอาจจะต้องปล่อยมองข้ามสิ่งที่เขาพูดไปบ้าง เพราะว่าพลังงานที่ออกมานะ บีบอกได้เลยว่าตัวของเขาเองคือเขาตั้งใจรักคุณมากค่ะ มันไม่ใช่แค่คุณแบบตั้งใจรักเขาโดยที่คุณไม่สนใจว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ เขาเองก็คือให้ใจกับคุณนะมากๆเช่นเดียวกันเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นความรักความปรารถนาที่เรียกว่าทุกๆอย่างนะคะ มันจะถูกต้องตามกฎหมายและตามประเพณี ถูกต้องตามศาสนาด้วย ไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ The Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาเองก็คือมองว่าคุณเป็นคนคนนั้นคนที่เข้ามาแล้วเป็นความสุขในชีวิตของเขาจริงๆค่ะ ไพ่เนี่ยเขาย้ำมาจนใบสุดท้ายเลยนะ แล้วถามว่าเขามีความกังวลไหมอะ มีไพ่แอบกังวลขึ้นมาด้วย กลัวเหมือนกันนะว่าคุณน่ะจะรับนิสัยเขาไม่ได้ เขาก็รู้เนาะนะคะว่าเขาทำให้คุณน่ะ คิดมากเรื่องเขา เขาทำให้คุณรู้สึกว่ายังไม่ไว้ใจเขา ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถเชื่อใจเขาอะไรแบบนี้เนาะเขาเองก็กลัวเหมือนกันนะ กลัวว่าคุณนะคะจะไม่รักเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยกับคนคนนี้นะคะให้คุณสังเกตที่การกระทำของเขานะ ส่วนคำพูดไม่ต้องไปสนใจมาก เพราะบางทีอะค่ะคำพูดของเขามันอาจทำร้ายใจคุณ มันอาจทิ่มแทงใจคุณ แต่ว่ามันเป็นคำพูดที่เขาเองก็ไม่ได้กลั่นกรองเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็มองข้ามตรงนี้ไป เราให้ดูที่การกระทำของเขาเป็นหลักนะคะ แล้วมาดูในส่วนของพี่ Oracle นิดนึงค่ะ ไพ่หมายเลข2 ไพ่หมายเลข42 หมายเลข24 หมายเลข96 หมายเลข35 แล้วก็หมายเลข65นะแล้วดูใต้สำรับนะ พลังงานคลิปนี้คือดีมากนะคะทุกคน คือแบบว่า ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณน่ะ แต่คุณฟังมาถึงตรงนี้แล้ว บี้อยากให้คุณรับไปนะคะ รับไปโดยที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข ไม่ต้องสงสัยอะไรสักอย่างเลยค่ะ รับไปเลยนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ดีมากๆจริงๆนะ คือเขาอะค่ะ มองว่าคุณน่ะคือคนที่ใช่ ต่อให้นะคะ ทั้งคุณและเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ perfect ที่สุดในโลกอะค่ะ แต่เป็นคนที่ perfect ในชีวิตของกันและกัน นะคะ แล้วต่อให้จะมีคนที่ดีกว่าเข้ามา เขาบอกเลยนะว่าเขาก็ไม่มองนะคะ เขาก็ไม่มองเพราะว่าใจของเขานั้นอยู่ที่คุณ แล้วตัวของเขาเองก็หวังว่าเราจะสามารถดูแลกัน แล้วก็ประคับประคองกันไปแบบนี้นะ จนแก่จนเฒ่านะคะ เขาก็หวังว่าเรื่องราวระหว่างเรานะคะ จะอยู่เคียงข้างกันได้แบบนี้เรื่อยๆ เติบโตไปด้วยกัน เรียนรู้ชีวิตไปด้วยกันนะคะ สร้างครอบครัวไปด้วยกัน คือเขาก็มองถึงขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในณเวลานี้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากๆนะคะ ที่มีคุณเข้ามาในชีวิต แล้วเขาก็หวังว่าเราทั้งสองคนจะอยู่กันแบบ ได้เหมือนกับไพ่ใบนี้เลยนะ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะ คือเขาแบบคิดไปไกลมากๆแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ไพ่เขาย้ำให้เราจนใบสุดท้ายจริงๆว่าเขารักคุณมากนะคะ บีไม่รู้ว่าจะแบบใช้คำนิยามให้คุณยังไงนะ แต่บอกได้เลยค่ะว่า ความรักที่เขามีให้ มันเป็นความรักที่เต็มใจที่จะรัก เขาเกิดมาเพื่อรักคุณ แล้วคุณเองก็เกิดมาเพื่อรักเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วนะ มาดูพี่นางฟ้าค่ะ บางครั้งเนี่ย ในณเวลานี้นะคะ มันดูมีบางอย่างเนาะทำให้รู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ ก็อาจจะเป็นตรงที่ว่าเขาอะไม่ค่อยชอบแสดงความรู้สึกนะคะ แต่อย่างที่บีพูดไปว่าให้คุณดูในเรื่องของการกระทำเป็นหลัก นะ ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะแสดงความรู้สึกอะไรยังไงนะคะ ไม่บอกรัก ไม่บอกคิดถึง ถามก็เงียบก็นิ่ง ไม่ถามก็ไม่ตอบ ไม่บอกอะไม่ต้องไปสนใจเลยค่ะ ให้ดูที่เวลาเขาทำอะไรเพื่อคุณให้คุณสังเกตตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันก็ดูมีความเหงาเหงาเนาะ มีความโดดเดี่ยวเกิดขึ้น เพราะว่าบางคนเนี่ยค่ะ คบกับคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาเนาะ แล้วก็ บางคนก็คือคบกับต่างชาติด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็อาจจะมีในเรื่องของเวลาเนาะที่มันไม่ค่อยตรงกัน แต่คุณรักเขาเนี่ย ยังไงก็จะเป็นรักที่มั่นคงให้กันและกันแน่นอนค่ะ ความรู้สึกที่ยังเก็บเอาไว้ ความรู้สึกที่ยังไม่ได้บอกออกไปนะคะ แต่คุณสามารถที่จะเชื่อเซนส์ของคุณได้เลยนะ สำหรับคนที่มีเซนส์นะคะ คุณสามารถฟังเสียงจากจิตวิญญาณภายในของคุณได้เลยอะค่ะ แต่คนนี้เขาเป็นคนที่ใช่เลยนะ ถ้าถามว่าเขาคือคู่แท้ของคุณไหม ถ้าดูตามพลังงานทั้งหมดออกมา เขามีพลังงานของความเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ วันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมนะ ใบแรกเป็นคนที่เกิดวันที่ 29 ราศีเมษนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 1 คนที่เกิดวันที่ 26 คนที่เกิดวันอังคารนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 22 คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 24 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 2 96 42 24 35 65 และ 98 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ